ในที่สุดครับศาลก็มีคำสั่งนะครับปิดเว็บไซต์ ลอตเตอรี่ พลัส แล้วนะครับแล้วก็เตือนประชาชนด้วยนะครับว่าพยายามหลีกเลี่ยงอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเว็บไซต์ลอตเตอรี่ออนไลน์ที่ผิดกฎหมายครับคุณประเสริฐจันทรรวงทองนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า ดี อี นะครับก็บอกว่าศาลอาญาครับมีคำสั่งปิดเว็บไซต์ ลอตเตอรี่ พลัส ดอท คอม แล้วก็ ลอตเตอรี่ พลัส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช แล้วนะครับโดยศาลนั้นเห็นว่าแพลตฟอร์มดังกล่าวครับเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับการเล่นการพนันนะฮะแล้วก็เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์เพื่อการค้าของสลากกินแบ่งรัฐบาลเนื้อหานั้นเข้าข่ายผิดกฎหมายครับแล้วก็ข้อมูลต่างๆนั้นขัดต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชนก็เลยมีคำสั่งให้ระงับการเผยแพร่แล้วก็ลบข้อมูลคอมพิวเตอร์ดังกล่าวออกจากระบบคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับกระทรวงดีอีก็เลยขอแจ้งเตือนไปยังพี่น้องประชาชนดาราและก็ผู้มีชื่อเสียงนะครับขอให้พยายามหลีกเลี่ยงอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเว็บไซต์ลอตเตอรี่ออนไลน์ที่ผิดกฎหมายเพราะอาจทำให้สูญเสียเงินและถูกดำเนินคดีตามกฎหมายได้นะครับและหากต้องการซื้อลอตเตอรี่นะครับก็ขอให้ไปซื้อกับแพลตฟอร์มของรัฐอย่างแอปเป๋าตังครับราคา แปดสิบ บาทเท่านั้นและถูกแล้วได้เงินแน่นอนครับ